แมวใครวะนะ อ๋อมังกี้คิงไอสัตว์มังกี้คิงเป็นแมวด้วยเหรอโคตรเท่เลย
ไม่ใช่มันเปลี่ยนเป็นนกไง
พี่ดิกว่าพี่ดิกว่า
ฮะ
พี่ดิกว่าพี่ดิกว่า
พิดิกกูเอ้ยผมพิดิกตลอด
มาถึงมันก็เปิดเลยว่ะคุณซีเคนบอก
The battle begins.
เดี๋ยว อ๋อ communicate กับ carry ไม่ได้อีกแม่ง
คุณคิงเขาก็รู้แล้ว
โอเคครับ โห
ผมรักคลิปผมโคตรมากเลยไม่ได้เล่นกันนะ
ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าเราชนะ มันด่านูบมิดอะ ด่าเพื่อนมาเหรอ
สวย
First blood! Guess it's snack time already.
เฮ้ยเฉยคือนี่มา
Can't bear to be seen.
เรียบร้อยกูแตก
สบายสบาย
ผมมาคอนรูนให้ สองรอบ
โอเคครับ
สวยพี่
โคตรสวย โคตรสวยโคตรสวยโคตรสวย
อือหือ
ไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยกดผิดเลย
วาร์ปซีดี
เออหาร่างหายนะ ตัวออกมาจายหาย
Sorry.
เชี่ยลากคีย์ไม่ติด เดินเลยเฮ้ยกลางเป็นไงบ้างอะผมว่ามันไม่ทันวะ
ไป ไปเรียนไหนได้บ้าง
ล่างน่าจะไหวอะมั้งผมว่าเดี๋ยวผมสโมกไปช่วยกลางดีกว่ามั้ง
มันเวลเกินหกละ
โอ้โหเวลแบนละ
มันต้องมาตั้งแต่ มันต้องมาต่ำกว่าเวลหกเวลสองมาควรมาละ
ชิบ ล่างโดน ล่างโดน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  เชยเพื่อน
เดี๋ยวรอผมเก็บขวดอ่ะเอ้ยเก็บรูนบอลตี้รูนอ่ะก็จะ
ใครโดนอ่ะ รอดไหมเนี่ย สวย
โอ้ยขอบคุณครับเบส ขอบคุณครับเบสซีด เพิ่งเห็นชื่อสตรีมมาถามพี่ว่าอะไร กูเขียนหัวข้อ stream ว่าอะไรวะ ลืมละเราเล่นเราเล่นแรงไม่มาแต่ชอบเธอมาก แรงไม่มากแต่ชอบเธอมาก <laughs> ช่วงนี้ติดมุกเสี่ยว แล้วทำไมมีครึ่งหนึ่งไม่มีใครเก็บอ่ะ
ผมว่ามังกี้น่าจะเอ้าเชี่ยโดนดีว่ะอีกแล้ว เอาไหมครับเอาไหม ต้องเอาแล้วแหละ
โอ้ถามจริง
ล่างโดนเหรอ
ไม่
เฮ้ยบนโดนเหรอ
ปักหลุด
สวย
อุ้ยสวย
น่าจะเอาได้นะ
สวย อันนี้กูขอได้ป่ะไอ เนี่ยเออช่างแม่งเหอะกูเอาเลย
นี่มานี่มานี่ เราเล่นอะไรอยู่นะ
พีเอหายนะ
โอเคพี่เป็นฟาร์มปะ
น่าจะใช่
อะไรวะ
กู มันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เสร็จตั้งนานแล้ว
เฮ้ยดีว่ะบนเลนบน อันนี้ไปแล้ว ผมว่ามีบวกว่ะ เอาไหมกลาง สี่แล้วมาสี่แล้วเนี่ย ให้มังกี้เขาฟาร์มไปเลย
อย่ายืนติดกันนะ
อืม
ยืนหน้าทำไมเด็กก็โดนรวบหรอก
ว่าจังหวะนี้แหละ โอเคเฮ้ยเข้านะ
เนี่ย
สวย
ระวังระวังมันรวบก็พอ
This'll sap some of their
ยืนแยกยืนแยกอ่ะ เฮ้ยระวังนะระวังอาพีเอ้ยระวังรวบนะ แบ็คแบ็คแบ็ค
สวย
เอาบนเอ้ยเอาล่างต่อปะ
ผมไปได้ทุกที่อ่ะ
เอามาจีอยู่ บนอยู่กลางสอง
บีล่างก่อนบีล่างก่อน
ไม่ใช่แบบ ระวัง พักเจ้าผม ไม่มีใบบริงอ่ะ สวย
สวย
สวยครับ เอารูนไหมให้รูน
เฮ้ยไอ้คลิปไอ้เหี้ยอย่า เหี้ยกูตายแล้วกูไอ้สัตว์
<laughs> เกือบแล้วเกือบโดนคลิปเกือบโดนคลิปตีตายแล้ว
อือหือสลีปเลยกู
ผมว่าเดี๋ยวบักเอาพิงเคนแน่เลยวะ
อะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีตัววามาล่างอ่ะ
ตอนเนี้ย เข้าออกยังไงก็ได้อะไม่ต้องอยู่ด้วยกันอะแค่นี้เลย ยังไงชนะฝั่งมันแบบต้องมันแบบมันเน้นรวบอะ รวบทุกตัว
อืม ฝั่งมันรอ เชื่อมันมีเซนตี้อยู่อย่างเงี้ย ผมโดนดีวาดรัวๆเลยผมปักโง่เกิน ตบระวังรวบ
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่หรอก สวย
มันรวบไปแล้ว
โอ้โหเฮีย ดูเดือดดูเดือด
เฮ้ยทำเกมกันดีสัตว์เลยเราอ่ะ
เฮ้ยต้องขอบคุณ offlane ของอย่างเงี้ย
เฮ้ยเยอะเด้อ
<laughs>
ขอบคุณทุกคนแหละ เราทำเกมกันดีเฮ้ยเจอบักเจอบักแต่มี
หยอกหยอกหยอก
แต่ไม่มีมานา
อ๋อมันได้อยู่แล้วล่ะ นี่ไงบอกแล้วว่าได้อยู่แล้ว
ผมไม่มีมานาผมไม่มีมานาโอ้หมอบิงเลยดีกว่าวะ
นี่ตัวปะ มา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  เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ โหเฮียอาพีคนเดียว
เออ ถอยถอย มามึงตายแล้ว
นี่ผมไม่อยู่
สัตว์
คนผมไม่อยู่
มันต้องมีกันบ้างโยนเกมอ่ะงั้นไม่ใช่โดต้า <laughs> โดต้าจะสนุกได้มันต้องโยน
ระวังอาพีนะ เฮ้ยผมโดนอีกไนท์ผมโดนอีกไนท์ บิงไปไม่ได้ ตอบเนี่ย ใช่ผมโดน DPA ว่ะ โดน PA ล้วงว่ะ น่าเอากิมเมอร์ก่อนจริงด้วย
โอ้โหปากโคตรถูกเลย
โอ้สวยสัตว์สวยสัตว์สวยสัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหไม่ต้องมีกูแล้วมั้ง เอ้ยเดี๋ยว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  พีเอก็เกิน
โอ้ยเฮีย
ผมไม่มีมานาต่อแล้ว
ไม่ใช่พีเอเกินเกิน พีเอเกินจัด
ไปวิ่งตีทีนึงมึงก็วัดดวงมึงไป
ไม่ต้องหรอก มึงดูเอ้า
มึงไม่วัดดวงมึงวะ
ไอ้เหี้ยมากกี้คูดาวเหมือนกันไอ้เหี้ยกูแบบไม่ต้องหรอกอย่างที่
มึงไม่ วัดดวงตีวะทีเดียวมันก็ตายแล้วน่ะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูขอโทษกูรู้ไอ้เหี้ยกูขอโทษ
200 damage มึงไม่วัดวะ
กูไม่อยากเสี่ยงอ่ะ <laughs> กูกลัว กูสั่นกลัว
พายุใส่มัน
รู้แล้วโอ้โหเหี้ยไม่ทันว่ะ
โดนว่ะ โดนโดนโดน
ผมก็โดนเฮ้ยผมก็โดนเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยอีปอกูก็ตาย
เอื้อ
เชี่ยมันอายิงอะไรวะน่ะ
เอาที่ตีเอาเนี่ย
ทำแม่งทำแม่งแล้วว่ะ เริ่มทำแม่งทำแม่งแล้วว่ะ
เชี่ยไม่เออเชี่ย เชี่ยละ
หวั่นกลัว จิตใจหวั่นกลัวสั่นละรัวเข้าใจไหม
อะไรเพื่อนแตก ว่าแล้วแม่ง กูบลิงทันไอสัตว์ อย่ามาหยองอย่ามาแหย่ม อย่ามาหยองอย่ามาแหย่ม ผมก็กลัว
พี่เอมี BKB นะ เฮ้ยมันมีวิชั่น
โอเค สวย ใครเข้าอ่ะ ผมบิงได้ เฮ้ยเชี่ย เชี่ยโอ้โห อย่างชอบเลยขอโทษ เชี่ยผมดูครูดาว เกิน
ผม
จริงผมก็ไม่ได้อึดขนาดนั้นเลย
Dire's structures are fortified.
ขาดกันเวทเหรอ เฮ้ยทำไมมันแรงอย่างวะ
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
มันหายไปหมดเลยอะน่ากลัวจัง
Your top tower is under attack.
ลองมี vision นะ Nonwai ระวังเซนที่มานะ
อื
Your top tower is under attack.
ม
เฮ้ยเพื่อนครับกูขอโทษ กูเป็นสับห้าที่
Your top tower has fallen.
Nonwai สบายสบายปะ
อืม
ดีแล้วมันเสีย BKB เลยมันเสีย BKB เลย
อืม
หมดแล้วมั้ย
ส่วนปะไม่มี vision วะ เดี๋ยวผมเช็ค vision ตรงนี้ฮะ smoke หน่อยครับเพื่อน ไปครับไปไหน ไล่บามไป
อืม
กลางว่ะพี่อยู่กลาง
เฮ้ยเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้มานี่ดิ
เฮ้ยหลุดปะมีใครหลุดปะ
ไม่ผมไม่หลุด
หลุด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 
เอ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจบแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยพลาด
อย่ากดอติพี่วิ่งกดอติพี่
<laughs>
ผมขอโทษ ผมขอโทษ
ไอ้เหี้ย
ปิง เฮ้ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เหี้ยปักมัน buyback เลย ปัก buyback มาข้างหลังอะ ผมกำลังไปผมกำลังไป
เหี้ยกำหมัดตัวเองสัตว์เลยเมื่อกี้ มัน cancel ได้ป่าวะกูสงสัย
กำลังไป
ได้บอกให้กดอติพี่เมื่อกี้ผมพูดอยู่
อ๋อเหรอโทษโทษโทษ แต่กด ไปแล้วคือเสียไปแล้ว
Your bottom tower is under attack.
ใช่ป่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเรา cancel นะ
เยี่ยมผมอยู่คนเดียวในนั้นน่ะพี่แก
<laughs> กู ขอโทษขอโทษ
Your bottom tower is under attack.
นึกว่าไม่ไหวไอ้เหี้ย
Dire structures are fortified.
ไหวหรือเปล่าวะ
เพียตายแล้วน่ะช็อตนั้นน่ะ
ตายดิตายก่อนกูทุกคนกูพาทุกคนทีพีกลับเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ลอง RP ไม่ได้ใช้ไปแล้ววะ
นี่
มันใช้ไปแล้วมันใช้ RP ไปแล้ว
มันเกิดหมดแล้วนะ B ก่อนไหมหรือว่าป้อมหนึ่งแล้วก็ B
ไม่
ป้อมหนึ่ง B ไหมครับ
มัน skill ไปเยอะแล้ว
Enemy's middle tower has fallen.
ยิง skill มันมีไว้หลบนะ มันไม่กล้าเข้าหรอก
เชยหนีไม่ทัน โอ้โห
อืมขออีกทีนึง สวย
สวยวะ แต่กูช่วย carry ไม่ได้
ดันเลยเอ็นดันเอ็น ดันเอ็นได้ปะวะ ดูดคือ damage พอปะวะเฮีย
มึงตีนี่ดิมึงตีทำไมเลย
พี่เอสู้ๆได้เลย
มันเลบ้านแรกมันกากมึง
ไหว
รู้แล้วรู้ แล้ว
Enemy's middle barracks has fallen.
เลบ้านแรกเราต้องโฟกัสบ้านแรก
ไหว มาเหยียบมันจะมาหยอง
เอ
The enemy's middle barracks
ถ้าไม่ เหลือแล้วเด็ก
has fallen.
โอ้เฮียปิกาจูกูไม่ได้จะเข้า
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอเฮียปิกาจู เฮีย
บีไหมฮะ
บีบีบี
กลัวตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึง RP ตัวเดียวมึงก็เกินไป
พีเอพีเอพีเอ
เฮ้ยเออกูอยู่มึงกูอยู่มึง ทำไมเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้ Nonwai โคตรเหี้ยเลย
ไม่ผมจะมากันบ้าน
โคตรเหี้ยเลย ไอ้สัส
สวย พี่
ป่วย มึงงันติมาให้บัคฆ่ากู โคตรเหี้ยเลย
เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย RP ตัวเดียว
เพื่อคอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์
เหี้ยน้ำชาหัวเราะเลยอะ ช็อตนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยตีมาให้บัคฆ่าไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลยเหี้ยกูนึกว่ากลับบ้านไอ้สัตว์ที่ไหนได้
พาไปต่อเฉย
เป็นป้อม เฮ้ย
Roshan has fallen to the Radiant.
ทำได้สวยขอบคุณ5 บิตครับน้ำชา ทำได้สวยเลยเหรอช็อตเมื่อกี้ <laughs> โคตรเชียเลย ต้องขอบคุณ Nonwai ไม่ใช่ขอบคุณผม เฮ้ยสมองวะ โอ้โหเพื่อนได้ละ
อือหือกระทาผัก
อย่ามายองอย่ามาเหยียบ เฮ้ยเฮ้ย
ผมเกี่ยวให้ได้
สโมกดีกว่าวะเฮ้ยแต่ว่าไม่น่าสโมกหรอกขึ้นบ้านดีกว่า
ไม่เราดันเลย
ไม่หรือว่าดันบนเดียว เฮ้ยดันล่างดันล่างครับ
นี่สมองมาผมลงเลยกดเลยกดเลยคนเดียวพอ
ได้สองคนเองนะ
นั่นแหละ
อืมนี่แหละ
ผมคนเดียวก็พอ
เดี๋ยวผมเช็คว่านให้
สวย ดันได้ปะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันมีเว้ยมันจะเอาผมมันเลยไม่อยากใช้อาพี
ผมมากลัวพีเอตัวเดียวเลยตอนเนี้ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ตายเพื่อทีมพี่เออะ
เออตายเพื่อ carry ใช่ไหม
ที่ออก ต่อเกี่ยวต่อไปเลย
อ๋อได้ครับได้ได้
ป้องกันตัวเอง
The enemy's bottom tower has fallen.
ป้องกันไว้ ก่อน อารมณ์แบบใส่ถุงยางไว้
เวยเอ้ยไอ้เหี้ยปักหน้า ให้ยกมันเมื่อกี้
กู
กูนี่แม่งเหยื่อ
แรงนั้นน่ะ
เข้าไงวะ
ล่อสุดๆแล้วเนี่ย
ใครมีไอดีต่อมังกี้
Dire structures are fortified.
Nonwai มึง ตัวแทงสัตว์อะ
ผมอยากได้ป้อม
เว้ย
The enemy's bottom tower has fallen.
ผมอยากได้ป้อม
ค่อยๆเสียง
เฮ้ยไม่ทัน ว่ะ
Your top tower is under attack.
ชิบหายแล้ว
ว้าว
ตายเลย มันอาพีสวยไปจ้ะ
Your top tower is under attack.
ผมโพซิชันไม่ดี ด้วย ไม่น่าจะได้หมดอ่ะ
สวย
โอ้กูตายคนเดียวคุ้มสัตว์
ได้หมดได้หมด
คุ้มสัตว์
เอ็นได้เลยเนี่ย
The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's bottom barracks
คือ regen เลือด Underlord มันโกงไปว่ะผมว่านะ
has fallen.
ได้ทายสนุกครับพี่เอ ได้ทายคืออะไรอ่ะ ลายไทยคืออะไรวะ ไม่ใช่ เกมเหรอ
โอ้มึงกดพร้อมกูเลยปิกาจู
เอากูก็นึกว่ามึงจะกดก่อน
มินิเกมอ๋อมินิเกมมันเหรอไม่เคยเล่นว่ะ
โอ้โหเหี้ย เอาดิครับ มิดออฟฟิศไอ้เหี้ย
เอาชนะแล้วเหรอ
มาแล้ว ผมแบกชนะอยู่แล้ว
โหมดใหม่อ๋อยังไม่เล่นอะไรครับมันคือ arcade ปะ
ผมบอกแล้วว่ามันแพ้ทางผมทั้งทีมอ่ะ
ไม่ใช่มันคือ arcade ปะ